My purpose as Central Pattana is to create big impact with small actions.
อยากให้ชุมชนได้ส่งต่อผักปลอดสารทุกคนเจ้า
Is to create a little moment that lasts forever.
อยากจะเป็นส่วนเล็กๆ ในการช่วยพัฒนาระบบการท่องเที่ยว Ecosystem ค่ะ
คือการได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าค่ะ
让我的父母为我感到骄傲。
อยากทำให้การมาที่ศูนย์การค้าของเราเป็นเรื่องสะดวกสบาย
คือความปลอดภัยของลูกค้าและเพื่อนร่วมงานของเราครับ
Is to create endless opportunities.
Is to be kind to our planet.
อยากให้พนักงานเนี่ยมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับการทำงานในทุกๆวัน
Is to be the best version of myself.
Is to build more green space for our kids.
Is to create better futures for all.
We are Central Pattana.